ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Path of Exile หลังจากได้เล่นมาประมาณนึงผมก็คิดว่าระบบเกมนี้มันละเอียดและลึกมากๆ ส่วนตัวเกมเองไม่สามารถสอนผู้เล่นได้หมด ผมเลยจะเอาความรู้ที่ได้มาแชร์กันเผื่อว่ามันจะช่วยผู้เล่นใหม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการลองผิดลองถูกโดนเองมากับตัว แล้วคิดว่าถ้ารู้ตั้งแต่แรกก็คงจะดี ตั้งแต่ต้นจนถึง end game เลย ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้ผู้เล่นใหม่เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ เรื่องที่หนึ่งในตอนที่เราสร้างตัวละคร เราจะต้องเริ่มจากการเลือกคลาสต่างๆ แต่สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญจริงๆไม่ใช่ตัวคลาสเพราะในเกมนี้คลาสไม่มี skill หรืออาวุธประจำตัว เราสามารถเล่นข้ามกันได้หมด สิ่งที่เราต้องเลือกจริงๆก่อนจะสร้างตัวละครจึงเป็น Ascendancy หรือคลาสย่อย เพราะมันมีผลกับการเล่นมาก และไม่สามารถเปลี่ยนภายหลังได้ ยกตัวอย่างเช่นคลาส Sorceress ในตอนนี้มี สอง Ascendancy คือ Storm Weaver ที่ใช้การโจมตีธาตุเป็นหลักทำให้ยังไงก็ต้องเล่นเวทมนต์แน่ๆ กับ Chronomancer ที่สามารถควบคุมเวลาได้ ซึ่งเป็นความสามารถกลางๆ ที่ใช้ได้กับการเล่นทุกแบบ เพราะไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ได้ประโยชน์จากการหยุดเวลาศัตรูแล้วยิงฟรี ทำให้ศัตรูช้าลง หรือย้อนเวลาเพื่อเอาพลังชีวิตคืนทั้งนั้น แต่ damage ก็จะไม่สุดเหมือนอีกสายหนึ่ง ในคลิปนี้ผมจะไม่อธิบายทีละ Ascendancy เพราะมีคนทำคลิปแนะนำเอาไว้เยอะแล้ว และในอนาคตเดี๋ยวมันก็งอกออกมาเพิ่มอีก เพราะมีประกาศแล้วว่าเกมนี้จะมีทั้งหมด สิบสอง คลาสกับ สามสิบหก Ascendancy อย่างไงก่อนสร้างตัวละครก็อย่าลืมศึกษาเรื่องนี้กันก่อนนะครับ เรื่องที่ สอง ในการเลื่อนคลาสโดยระบบ Ascendancy เราจะต้องเข้าโหมด Trial ซึ่งมีอยู่ สอง แบบ คือบททดสอบแห่งเช็คเคมากับวิหาร Chaos สำหรับวิหาร Chaos ผมไม่มีอะไรจะแนะนำเพราะมันค่อนข้างตรงไปตรงมา คือตีมอนให้ตายแล้วรอดออกมาให้ได้ แต่ของเช็คเคมาจะมีระบบเกียรติยศที่ทำหน้าที่เหมือนพลังชีวิตอีกหลอดหนึ่งที่จะลดลงตอนที่เราได้รับความเสียหาย หากหลอดนี้หมดก็จะถือว่าเราสอบตกทันที แต่ก่อนจะเข้ามาเล่นเราจะสามารถเลือกวัตถุตกทอดมาใช้เพื่อเป็น buff ให้กับตัวเองได้ซึ่งผมคิดว่า buff ที่ดีที่สุดคือ Honor Resistance ที่จะช่วยให้เราเสียค่า Honor น้อยลงเมื่อได้รับความเสียหาย ถ้าหากว่าเรามีค่า Resistance นี้เยอะๆ การทดสอบก็จะง่ายขึ้นมากครับ เรื่องที่ สาม หลายคนอาจคิดว่าถ้ามี damage สูงๆเคลียร์มอนไวๆ พลังป้องกันก็ไม่จำเป็น ซึ่งบางคนก็ทำแบบนั้นได้จริงๆ แต่ถ้าใครทำไม่ได้แบบนั้น หรืออาจจะเล่นสายที่ไม่ได้เป็น meta ผมก็เชียร์ให้ปั้นพลังป้องกันเอาไว้ด้วย เพราะในเกมนี้นอกจากมอนจะตีแรงมากแล้ว พวก damage ตามพื้นหรือเอฟเฟกต์ต่างๆ อย่างเช่นการระเบิดศพ ฟ้าผ่า อุกกาบาตตกก็ทำ damage แรงมากเหมือนกัน และเราก็คงไม่อยากเล่นพลาดนิดเดียวแล้วตายไปเลย โดยเฉพาะช่วงท้ายเกมที่การเล่นตายจะทำให้เราเสียทั้ง Waystone buff ในด่านรวมถึง อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องใช้เวลาในการเก็บด้วย หลักๆแล้ว stat ป้องกันในเกมนี้จะมีอยู่ สาม แบบ คือเกราะที่จะใช้ป้องกันการโจมตีกายภาพให้เรา สามารถเก็บได้มากสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปถึงจุดนั้นได้การโจมตีกายภาพแทบทั้งหมดในเกมจะทำอะไรเราไม่ได้เลย แต่ก็ต้องไม่ลืมด้วยว่ามันกันได้เฉพาะกายภาพเท่านั้น พวกการโจมตีเวทมนต์โจมตีธาตุยังเจ็บหนักเหมือนเดิม สอง คือค่าหลบหลีก ซึ่งจะคล้ายๆกับเกราะแต่จะเสี่ยงกว่า เพราะค่าหลบหลีกจะทำให้เราสามารถหลบการโจมตีได้หลายรูปแบบ แต่หากหลบไม่ได้ก็รับเต็มๆไปเลย และมันยังไม่สามารถหลบได้ทุกอย่างอีกด้วยทำให้ยังมีความเสี่ยงที่เราจะมีค่าหลบหลีกสูงๆ แต่ก็ยังโดนตีตายในที่เดียวอยู่ดี และ สาม คือโล่พลังงาน ซึ่งผมยกให้เป็นการป้องกันที่ดีที่สุด เพราะมันทำหน้าที่เป็นเหมือนพลังชีวิตหลอดที่ สอง มันเลยไม่สนใจว่าการโจมตีที่เข้ามาจะเป็นแบบไหน ยังไงก็ต้องเข้าโล่พลังงานก่อน มีแค่ข้อเสียเดียวคือโดยปกติแล้วเราจะไม่สามารถกินยาเพื่อเติมโล่พลังงานได้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะตัวมันเองก็ regen ค่อนข้างไวอยู่แล้ว นอกจากนี้ในเกมยังมีค่าป้องกันธาตุต่างๆ อย่างไฟ สายฟ้า น้ำแข็ง และ Chaos ด้วย ซึ่งในช่วงท้ายเกมเราจะถูก debuff ของด่านทำให้การป้องกันธาตุพวกนี้ลดลงจนติดลบได้ เราเลยต้องไปหาค่าป้องกันพวกนี้มายื้อเอาไว้ ไม่ให้โดน damage หนักจนเกินไป โดยส่วนตัวผมให้ความสำคัญกับการป้องกันธาตุน้ำแข็งมากที่สุด เพราะสำหรับผมไม่มี debuff ธาตุไหนน่ากลัวเท่าการถูกแช่แข็งอีกแล้ว แต่ถ้าใครจะไม่หาป้องกันธาตุมาใช้เยอะๆ ก็อย่าลืมหาพลังชีวิตหรือโล่พลังงานมารอรับแรงกระแทกกันด้วยนะครับ เรื่องที่ สี่ แน่นอนว่า stat ที่ดีที่สุดคือ stat ที่ตรงกับสายที่เราเล่น แต่ผมจะมี op ของไอเทมแต่ละชิ้นที่มักจะใช้เป็นประจำอยู่ นั่นคือเสื้อต้องมีค่าบวกสปิริต รองเท้าต้องมี move speed ส่วนอีก สอง ชิ้นก็แค่ตรงๆกับสายที่เราเล่น ในกรณีของสาย critical หมวกต้องเป็น critical rate และถุงมือต้องเป็น critical damage อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญกับพลังป้องกัน เป็นเพราะผมเล่น Chronomancer ที่หากผมไม่โดนตีตายในทีเดียว ก็สามารถย้อนเวลากลับมาตอนที่พลังชีวิตยังเต็มอยู่ได้ทำให้นอกจากจะโดนตีตายในทีเดียวแล้ว อีกการโจมตีที่น่ากลัวคือการแช่แข็ง เพราะถึงจะไม่ได้ตายในครั้งเดียว แต่เราไม่สามารถใช้ skill ย้อนเวลาระหว่างโดนแช่แข็งได้ อีก op หนึ่งที่หลายคนน่าจะสนใจจึงเป็นลดเวลาสถานะแช่แข็งของรองเท้าครับ เรื่องที่ ห้า ในภาคนี้เราสามารถอัพ skill สองสายพร้อมกันได้ โดยระบบจะเหมือนการเอาแต้ม skill มาแบ่งครึ่ง สมมติว่าเรามีอยู่ สิบ แต้ม ให้เรากดที่อาวุธชิ้นที่ หนึ่ง แล้วกดอัพ skill ตามปกติ skill ที่ถูกอัพด้วยวิธีนี้จะส่งผลเฉพาะตอนที่เราใช้อาวุธเซตที่ หนึ่ง เท่านั้น ส่วน skill อาวุธชิ้นที่ สอง ก็จะอัพได้ในกรอบ สิบ แต้มที่เรามีเหมือนกัน ทำให้ skill สิบ แต้มที่มีอยู่จะถูกแบ่งออกเป็น สิบ แต้มของทั้ง สอง ชิ้นนั่นเอง ไม่ได้แบ่งแล้วมีเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็จะมีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากกว่า และตัว skill ที่เราใช้ skill gem เอาไว้ ก็สามารถเลือกให้แสดงผลเฉพาะเซตที่ หนึ่ง หรือเซตที่ สอง ได้เช่นกันครับ เรื่องที่ หก การรี passive skill ตามปกติแล้วเราจะต้องค่อยๆไล่ลงมาจากปลาย skill แต่สำหรับ passive ที่เราสามารถเลือกค่า stat ได้ เราสามารถกดที่ skill นั้นๆได้เลย ไม่ต้องไล่ย้อนกลับมาทีละขั้นนะครับ เรื่องที่ เจ็ด นอกจากไอเทม magic rare unique และค่าเงินต่างๆ แล้ว ยังมีของอีกแบบหนึ่งที่เราควรให้ความสำคัญระหว่างการฟาร์ม นั่นคือของที่มีค่าคุณภาพหรือให้รูมาด้วย เพราะของพวกนี้สามารถเอามาย่อยที่โต๊ะ เป็นของบวกคุณภาพ Equipment หรือของสำหรับเจาะรูได้ ซึ่งทีหลังเราต้องใช้เยอะเลยครับ เรื่องที่ แปด ตามปกติแล้วการจะเจาะรูไอเทมจะต้องใช้ Artificer Orb ซึ่งหาได้ไม่ยาก แต่จะเจาะได้แค่ หนึ่งถึงสอง รูเท่านั้นแล้วแต่ชนิด ส่วนการเจาะรู skill gem ต้องใช้ Jeweler Orb ที่ในระดับสูงๆจะมีราคาแพงมาก แต่เราสามารถใช้ Vaal Orb ช่วยในการเจาะรูได้ ซึ่งหากใช้กับ Equipment จะมีโอกาสสุ่มทำให้ไอเทมชิ้นนั้นมีรูเพิ่มขึ้นกว่าที่มีอยู่ หนึ่ง ช่อง แต่วิธีนี้มาพร้อมความเสี่ยง คือนอกจากมันจะมีโอกาสเจาะรูเพิ่มไม่สำเร็จแล้ว Vaal Orb ยังจะเป็นหนึ่งใน orb ที่ไอเทมชิ้นนั้นมีอยู่แล้วด้วย และมันจะทำให้ไอเทมชิ้นนั้นถูก corrupt หรือมีมลทิน ซึ่งหมายความว่าหลังจากสุ่มเพิ่มด้วย Vaal Orb แล้ว เราจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีก สมมุติว่าผมเล่นสาย critical ถ้าการสุ่ม Vaal Orb ทำให้ critical หายไปไอเทมชิ้นนั้นก็คือพังถาวรไปเลย ก่อนจะใช้วิธีนี้ผมเลยแนะนำให้มีไอเทมสำรองเตรียมเอาไว้ด้วย เผื่อว่าสุ่มแล้วพังจะได้ยังมีของใช้อยู่ ส่วนการใช้ Vault Orb กับ skill gem จะมีความเสี่ยงต่ำกว่า เพราะมีให้ลุ้นแค่เพิ่มรูหรือไม่เพิ่มเท่านั้น แต่สิ่งที่น่ากลัวของ Vault Orb คือ อย่างที่บอกว่าไอเทมที่มีมลทินแล้วจะไม่สามารถปรับแก้อะไรได้อีก ทำให้ก่อนจะใช้ Vault Orb หากเราต้องการให้ไอเทมชิ้นนั้นมีค่าคุณภาพสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือมีรูสูงสุดที่เราต้องการ เราจะต้องทำมาให้เสร็จตั้งแต่ก่อนจะกดใช้ Vault Orb ซึ่ง gem cutter ที่ใช้บวกคุณภาพ skill gem ก็ไม่ได้หากันง่ายๆทำให้ในขั้นตอนนี้เราอาจต้องใช้ของบวกคุณภาพกันเยอะมากกว่าจะได้ของแบบที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกันเอาไว้ด้วย ถ้าจะได้ของดีก็เพราะตรงนี้ ถ้าจะล้มละลายก็เพราะตรงนี้ด้วยเหมือนกัน แต่ในกรณีของ skill gem ที่มีมลทิน เรายังสามารถเอามาอัพเลเวลได้อยู่ ทำให้เราเริ่มกับ skill gem เวลต่ำๆแล้วก็มาอัพเลเวลเพิ่มทีหลังได้นะครับ เรื่องที่ เก้า หลังจากเจาะรูแล้ว ขั้นต่อไปคือการเลือกว่าจะเอา orb ไหนมาใส่ดีสำหรับผม orb ที่น่าหยิบมาใช้มากที่สุดคือเพิ่ม stat ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะถ้า stat หลักของชิ้นนั้นมีเกราะหลบหลีกหรือโล่พลังงานก็จะได้เพิ่มหมด แต่มันก็ไม่ได้คุ้มกับทุกชิ้น เพราะถ้าเราใส่ orb ให้กับเสื้อที่มีค่าพลังป้องกันสูงที่สุดเมื่อเทียบกับชิ้นอื่นๆ มันก็คุ้ม แต่สำหรับชิ้นอื่น อย่างหมวก ถุงมือ รองเท้า ถึงจะบวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่ การใส่ orb อื่นอย่างการป้องกัน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าครับ เรื่องที่ สิบ นอกจาก skill gem ที่ให้ skill แบบ active แล้ว เรายังมี skill gem ที่ให้ skill แบบ passive ด้วย ซึ่ง skill พวกนี้จะต้องใช้ค่าสปิริตเพื่อเปิดการใช้งาน เราสามารถหาสปิริตได้จากการตีบอส optional อย่างราชันในม่านหมอกที่ชายคาเฟทอ หรือแม่มดพลูที่พลูอาซัก หากเล่นครบทั้งหมดธรรมดาและโหมดยาก เราจะมีค่าสปิริตติดตัวอยู่ หนึ่งร้อย แต้ม ส่วนที่เหลือเราจะสามารถหาได้จากอุปกรณ์ต่างๆ ชิ้นที่บวกสปิริตแน่ๆ คือ scepter ของคลาส Witch เสื้อก็มีโอกาสสุ่มได้บวกสปิริตเหมือนกัน มีสร้อยโซล่าที่มี option ติดตัวเป็นบวกสปิริต และสร้อยบางเส้นก็มีโอกาสสุ่มได้ orb บวกสปิริตด้วย ส่วนที่เหลือจะเป็นพวกของ unique กับไอเทมที่มีมลทินบางชิ้น ก็มี orb บวกสปิริตแถมมาให้เช่นกันครับ เรื่องที่ สิบเอ็ด เกมนี้มีค่า currency หรือค่าเงินอยู่หลายชนิด โดยส่วนตัวผมประเมินราคาไอเทมโดย Exalted กับ Divine Orb และอีกหลายๆคนก็น่าจะใช้หลักการเดียวกัน แต่เกมนี้ยังมีค่าเงินอื่นอีกมาก บางค่าเงินก็ราคาสูงมาก เพราะฉะนั้นก่อนจะใช้อะไร ผมแนะนำให้ลองเช็คราคาตลาดก่อน อย่างเช่น Jeweler Orb สำหรับการเจาะ skill ห้ารูจะมีราคาสูงมาก ถ้าหากว่าใครอยากจะเก่งเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลย จะใช้เลยก็ตามแต่พิจารณา แต่ส่วนตัวผมจะรอคลาสอื่นที่ยังไม่มาก่อน เพราะในอนาคตเราอาจจะอยากเอาของแพงๆไปลงกับ skill หรือคลาสอื่นที่มาใหม่มากกว่า นอกจากนี้ในตอนที่เรากดดูข้อมูล Equipment เราจะเห็น tier ของ orb นั้นๆอยู่ทางด้านขวา Maximum Tier ของแต่ละ orb จะสูงไม่เท่ากัน แต่ถ้าเราเห็นว่า orb หลักที่เราเล่นอยู่มี tier ต่ำอย่าง tier หนึ่งหรือ tier สอง ของชิ้นนั้นก็อาจไม่คุ้มจะเอามาปั้นจริงจัง ข้อควรระวังอีกนิดหนึ่ง คือไม่ใช่ทุก skill gem จะควรเพิ่มคุณภาพ ก่อนจะบวกเพิ่มผมแนะนำให้ลองกดดูข้อมูลก่อน ในบรรทัดสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาจะบอกว่าการบวกคุณภาพจะเพิ่มอะไรให้กับ skill นี้บ้าง เพราะบางทีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาอาจไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้เลย หรือบาง skill gem การบวกคุณภาพก็อาจจะไม่ได้ให้อะไรเลยเหมือนกันครับ เรื่องที่ สิบสอง ถ้าหากไอเทมที่ตรงสายมันหายากเกินไป เราสามารถเข้าไปดูได้ที่ pathofexile dot com slash trade to สนใจชิ้นไหนก็ทักไปหาเจ้าของ แล้วตามไปเทรดกันในเกมได้เลย ถ้าเอาแค่ของตรงสายที่ไม่ได้ว้าวมากราคาก็จะไม่แพง ส่วนใหญ่ราคาไม่เกินหนึ่ง Exalted ต่อชิ้นครับ เรื่องที่ สิบสาม หลังจากมาถึงช่วง End Game เราจะต้องใช้ Waystone หรือศิลานำทางเพื่อเข้าไปในด่านต่างๆของ Atlas ยิ่งเราใช้ Waystone tier สูง ศัตรูในด่านก็จะยิ่งเลเวลสูงขึ้น ทำให้เราได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นตามไปด้วย และหาก Waystone พวกนั้นมีความหายากระดับ magic หรือ rare ก็จะทำให้ด่านที่เราเล่นยากขึ้นไปอีก ถึงอย่างนั้นเราก็ยังควรใช้ Waystone ที่มีความหายากระดับ rare ขึ้นไปอยู่ดี เพราะมันทำให้เรามีโอกาสเจอ Waystone ในด่านมากขึ้น ทำให้เราจะมี Waystone ใช้อยู่ตลอดไม่ขาดมือ แต่หากใครคิดว่าถ้าด่านใน Atlas มันยากเกินไป สุดท้ายเข้าไปก็ตาย เสียเวลเสีย Waystone อยู่ดี ก็อาจจะต้องลองพิจารณาเรื่องการปรับ skill ใหม่ บางครั้งเราอาจต้องยอมเสียค่าพลังโจมตีไปเพื่อแลกกับการป้องกัน เพราะถึงแม้เราอาจจะต้องใช้เวลาต่อด่านมากขึ้นเพราะการโจมตีที่เบาลง แต่อย่างน้อยเราจะไม่ตาย และยังเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นไปได้เราก็ควรเดินให้ทั่วๆ เพราะในการเล่นทั่วไปเราอาจไม่ได้จ่ายอะไร แต่ใน Atlas เรามี Waystone เป็นต้นทุน อย่างน้อยเราก็ควรได้อะไรที่คุ้มค่ากับ Waystone ที่จ่ายไปคืนมา ส่วนหากใครต้นทุนเยอะหน่อย เก็บทองมานานไม่รู้จะไปลงกับอะไรดี ก็สามารถซื้อ Waystone จาก เอ็น พี ซี แล้วมาอัปเกรดที่โต๊ะหลอมได้ สามชิ้นรวมกันจะได้หนึ่งขั้นที่สูงกว่า ผมไม่แนะนำวิธีนี้เพราะ Waystone ที่มีขายไม่จำกัดคือระดับ tier หนึ่งทำให้กว่าจะรวมกันได้ tier สูงๆต้องใช้เงินมาก แต่สามารถทำได้ครับ และเรื่องที่ สิบสี่ ด้วยความที่เกมนี้มี skill tree ที่กว้างมาก บางครั้งเราอาจจะอยากอัพ skill ที่อยู่ไกลๆ แต่กว่าจะไปถึง skill นั้นได้อาจจะต้องใช้มากเป็น สิบถึงยี่สิบ แต้ม ปัญหานี้สามารถแก้ได้ด้วยการใช้ Derilium ที่หาได้จากบางด่านของ Atlas เวลาที่เรากดดูข้อมูลในหน้า skill tree เราจะเห็นบรรทัดสุดท้ายที่เพิ่มขึ้นมาว่าต้องใช้ Derilium อะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องทำคือไปหา Derilium พวกนี้มา กดคลิกขวาใช้ แล้วใส่ Derilium ตามลำดับที่ถูกต้องให้กับสร้อยที่เราต้องการ การทำแบบนี้จะทำให้สร้อยที่เราเลือกมีความสามารถของ skill นั้นติดตัวมาด้วย สิ่งที่ต้องระวังคือ Derilium ระดับสูงๆไม่ได้หากันง่ายๆ และวิธีนี้สามารถใช้ได้กับสร้อยเพียงอย่างเดียวเท่านั้น หมายความว่าเราสามารถใช้ Derilium เพิ่มได้แค่ทีละหนึ่ง skill เลยต้องเลือกให้ดี และหากใครที่เล่นไม่ไหวจริงๆ หา Derilium tier สูงๆไม่ได้ ก็สามารถเอา Derilium tier ต่ำสามชิ้นมารวมกันเป็นระดับที่สูงขึ้นได้หนึ่งขั้นที่โต๊ะหลอมแบบเดียวกันกับ Waystone ครับ และนั่นก็คือข้อมูลและคำถามทั้งหมดที่ผมพอจะคิดได้ตอนที่ทำคลิปนี้ ถ้าหากว่าใครที่มีคำถามอื่นๆ หรือคำแนะนำอื่นๆ ก็สามารถเขียนพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ